สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam แล้วก็ Facebook ด้วยนะ แล้วก็วันนี้จริงๆ วันนี้จะมาสอนเคล็ดลับในการทาปากให้ดูโดดเด่น แล้วก็ จะทาปากยังไงให้ลิปสติกมีสีชัด แล้วก็ ดูเขาเรียกว่าอะไรนะเต่งตึงโดดเด่นแล้วก็ผิวปากไม่ลอกด้วยนะคะ อย่างบางคนก็จะมีปัญหาในการทาปากนะจ๊ะแล้วสี <clears throat> ลิปสติกที่เราซื้อมาต้องบอกก่อนว่าสีลิปสติกที่เราซื้อมาบางทีเป็นสีชมพูสวยหวานมากเลยแต่ทาเข้าไปที่ปากเราปุ๊บอะ ทำไมมันออกเป็นแบบ หม่นหม่นไม่สวยหรือแบบเข้มไปหรือแบบบางทีแบบเฮ้ยทำไมมันจืดจังเลยวะแต่ทำไมแบบไปทาปากคนอื่นแบบดูสว่างมากเลยแบบดูแบบวิสดใสสีมันแป๊ดได้ใจอะใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดลับในการทาลิปสติกแล้วกันค่ะ ซึ่งจริงๆอะหลายคนอะเคยให้boojib แบบสอนแต่งหน้าสอนการทาสอนการกรีดตาสอนการติดขนตาคือเยอะมากจริงๆแล้วเราไม่ใช่makeup artist นึกออกปะแค่เป็นคนหนึ่งที่ ทำงาน MC Pretty แล้วก็ใช้ ในการแต่งหน้าบ่อยแต่อย่างบางทีที่เรามาทำงานทุกวันอย่างเงี้ย มันรีบอะนึกออกปะคะมันรีบรีบมากรีบแบบในการที่จะกรีดแต่งหน้าบางทีก็แต่งหน้าบนรถก็มีนะจ๊ะก็เอาเป็นว่าเอาทีละคลิปละกันวันนี้จะสอนทำจะสอนทาปากไม่ใช่ทำจะสอนทาปากดูสีสันชัดเจนสดใสแล้วก็อวบอิ่มนั่นเองค่ะ การที่เราจะให้ปากอวบอิ่มสีสันชัดเจนสดใสนะคะ อย่างแรก ก็ต้องทาลิปมันก่อนนี่ลิปมันจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ลิปมันธรรมดาในตอนที่เรารองพื้นแต่งหน้าทา base หรือว่ายังไม่ได้ลง makeup พวกอายแชโดว์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทาลิปมันไว้ก่อนอันดับแรกนะจ๊ะ อุ้ยพุง จริงๆมันไม่ใช่พุงหรอกมันเป็นแบบทรงเสื้อมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว หล่นอีกแล้วอะไรกัน นะคะ เดี๋ยวท้ายดู นี่ ลิปมัน ลิปแคร์ นะคะ ทาทิ้งไว้แล้วก็ ไปแต่งหน้าแต่งอายแชโดว์ปัดแก้ม แต่งตากรีดอายติดขนตาเสร็จแล้วปั๊บนะคะพอเสร็จขั้นตอนนี้ปุ๊บ นะจ๊ะเราก็จะข้ามมาสู่ <coughs> ขั้นตอน การลงลิปสีการทาปากเป็น ขั้นตอนสุดท้ายใช่ปะ boojib ก็จะใช้ นี่ทีเด็ดที่จะให้สีชัดเจนแล้วก็ทาแล้วลิปสติกไม่สีไม่ผิดเพี้ยนนะคะ อยู่ที่ตัวนี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือลิปสีเนื้อ นะคะ อันนี้จะใช้ของยี่ห้อ ยี่ห้ออะไร นั่งอ่าน Socialcam <laughs> ยี่ห้อ เนี้ย ELF อันนี้ซื้อกับเพื่อนมานะคะ เป็นของอเมริกา ก็จะทาตัวนี้ก่อน เพื่อให้ เหมือนเป็นการรองพื้นให้กับปาก ทาให้แบบมันเป็นกระจับอะค่ะ นี่ นะทามันเป็นกระจับ แล้วก็เมมแต่ว่าบางคนอาจจะใช้ไอ้ลิปสติกที่มันเป็นเหมือนแท่งคอนซีลเลอร์ในการทาปากหรือว่าใครจะเอารองพื้นมาทาปากก็ได้นะ แต่ว่าอย่างนั้นนะมันรู้สึกว่าความชุ่มชื้นมันจะแห้งมากกว่า ถ้าใช้ลิปสติกอ่ะมันจะมีมอยเจอไรเซอร์มันก็จะมีความชุ่มชื้นมากกว่าทำให้ปากเราดูแบบ อวบอิ่มแล้วก็ไม่แห้งลอกเป็นขุยด้วย นะจ๊ะ ทีนี้ทาตัวนั้นไปแล้วเราก็จะตามด้วยลิปสติกแท่งนะคะ แบบสี ที่มันสดใสอ่ะที่ใครหลายๆคนบอกว่าทาไปแล้วสีมันผิดเพี้ยนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีนี้ทำไงให้ไม่ผิดเพี้ยน อันนี้ก็จะใช้ลำคลายนะคะ ซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าลำคลายสีมันแปลกมาก แล้วก็สีเจ็บสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีแดงสีส้มนะคะ วันนี้ก็แต่งชุดโทนส้มมาแล้วก็จะทาสีส้มนี้เอง นั่นก็คือชื่อรุ่นอะไรวะ ลืม My Beauty Rocket นะคะ สี My Beauty Rocket อันนี้มันจะสว่างแล้วก็จะมีส้มอีกอันนึงจะดูเข้มกว่านี้เยอะอะสีลำคายต้องไปดูได้นะคะ ก็ทาให้มันเป็นกระจับ จะบอกว่าลำคายเนี่ยติดนานกว่าแม็กอีกนะ ถ้าไม่ใช้ eye remover ล้างออกดีๆก็คือว่า ล้างยาก <laughs> นี่เห็นไหมสีก็จะได้แบบ สดใสแล้ว ก็จะเป็นส้มแบบ ออก สว่างๆอ่ะแป๊ดๆแจ๊ดๆหน่อย ถ้าใครยังไม่พอใจก็ทาทับไปอีกชั้นนึงก็ได้ค่ะ นะแค่นี้เองก็จะสีลิปสติกจะติดปากเราแล้วก็ <coughs> ชัดเจนแล้วก็ผิว ปากไม่แห้งไม่ลอกเป็นขุยด้วยนะคะสาวๆคนไหนก็อยากจะเอาวิธีนี้ไปทดลองใช้ก็ได้นะคะไปลองหาซื้อ ลิปสติกที่มันเป็นสีเนื้อหรือว่า เนี่ยนูดๆอย่างเงี้ยทาก่อนลองชั้นหนึ่งหรือว่าใครที่บอกว่าจะทาสีชมพูแป๊ดๆอ่ะก็ใช้ได้นะวิธีเดียวกันโดยการลองพื้นสีปากไปก่อนนะคะแต่ที่ boojib เลือกใช้ตัวนี้อ่ะสีเนื้อเป็นลิปสติกไม่ใช่รองพื้นทาปากเพราะว่ามันมี moisture มันให้ความ ชุ่มชื้นของปากมากกว่านั่นเองจ้ะ แค่นี้ปากก็เด่นแล้ว แล้วก็อันนี้อาจจะตามทากลอสอีกหนึ่งทีเพิ่มความมันเงาก็ได้ แต่ว่าวันนี้ไม่มีกลอสสี เราก็จะจบกันแค่นี้ สีจัดๆไปละ บ๊ายบาย